น<ม>ี่ฉันร่วมทางปลอดภัยไปด้วยกันขับคีนีว้วัตแนนทำได้บีเอ่บแต่ไรทำไมเนี่ยรีบมากกับแซงซ้ายวิดิจทำไมไม่หลบซ้ายให้รถฉียดเฉิยดไปละพ่อไม่รีบจริงๆล็อกรถพวกเนี้ย มีเหตุจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วถ้าเขารีบไปเที่ยวคณจริงจริงเหรอพ่อนีไ่ไงเลียนซ้ายก็ว่างก็แซงไปสิแล้วทำไมพ่อไม่วิ่งเลียนซ้ายเดี๋ยวดูนะอ๋อผมเข้าใจแล้วพ่อวิ่งเลีขวาต่อเถอะ ขับรถแบบเนี้ยมันไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรอกน,น,นี่ขับให้มันเร็วเร็วขึ้นกว่านี้ได้ไหมโถพี่ลูกข้างหน้ามันขับแช่ควายอยู่พี่ามันแอบซ้ายอยู่เนี่ยก็กระพิ่ไฟก็เปิดไซเรนไล่ไปสิโอ้พี่ผมทำทุกอย่างแล้วครับเออเห็นแล้ว แสงซ้ายสิวะพ่ออยู่ไวๆเถอะพ่อก็เคยขับรถแช่ขวาแม่งรถกู้ภัยไปเหมือนกัน